นาง คนไทยก็ควรโหวตค่ะ ทำไมเรื่องโหวตเราถึงแพ้เขาว่าเธองงมากมันเป็นไปได้ยังไงวะ ทำไมเรื่องโหวตเราถึงแพ้เขาถามบอกแพตตี้หน่อยสิ ธรรมดาไทยคนไทยทำไมคนไทยชอบส่ง SMS ทำไมเราโหวตถึงแพ้เขางงมาก เราไอยอด IG มันไม่ได้ช่วยอะไรนะเธอ ยอด IG 1.2 ล้านอ่ะ มันไม่ได้ช่วยให้เข้ารอบนะ ลึกนะ Hello Hector, how are you? G เน้นดูไม่เน้นเสียตังค่ะ อาร์ตี้ไม่เคยโหวตอาร์ตี้เคยโหวตให้แอนชิลีไงจำไม่ได้เหรอ100 เหรียญฉันยังโพสต์หน้า wall เลย <laughs> โหวตให้100 เหรียญโหวตในแอปอะฉันจำได้อยู่100 เหรียญหรือ50 เหรียญวะ ก็โหวตแล้วตุ๊บมากี่ปีแล้วคะ ก็ควรจะไม่โหวต เขาไปโหวตวุ่นวายมันคือการโหวตมันวุ่นวายใช่ไหมมันดูซับซ้อนใช่ไหมแล้วมันก็แพงด้วยใช่ไหม1 ดอล2 ดอลอะไรเงี้ยโหวตเสียตังค์แต่ของฟิลิปปินส์คือนำโด่งนะไทยแลนด์นิการากัวเวเนซุเอลาฟรานซ์แล้วก็อะไรนะเบซิลเบซิลเหรออ๋อบราซิล1 2 3 4 5 Oh my God, so sad. No, no, no Puerto Rico, no Peru, no Dominican นิการากัว